เอาสัมภาษณ์เรื่องการเฮ็ดนาตา ตาเฮ็ดนาปีหนึ่งได้เท่าใดอะ
ปีหนึ่ง
พ่อข่อยเด้อ
เออ ปีหนึ่งก็ได้หลายอยู่
ได้เท่าใดตา อันนี้ที่ดินเท่าใดนี่ ที่ดินนี่ ตรงนี้
9 ไร่นี่ได้ 100 สอบ
ได้ 100 สอบเลยแม่นบ่เออ
ได้ 100 สอบ
ได้สูบน้ำบ่ใส่บ่หรือจังใด
บ่ บ่ได้สูบน้ำ
บ่ได้สูบน้ำเลยแม่นบ่
ฝนธรรมชาติเลย
เออ ฝนธรรมชาติ
เฮ็ดนาไถ ไถแล้วก็หว่าน หว่านแล้วก็ปุ๋ยบำรุงมัน บำรุงแล้วก็ฮอดยามเกี่ยวก็เอารถมันลงเกี่ยวเลย
อ๋อ เกี่ยว
ได้ 100 กว่าสอบนี่ล่ะ ท่งหนึ่งอีกก็ได้ดิน 8 ไร่ได้ ปีนี้ได้ 70 กว่าสอบ
ท่งหนึ่ง 8 ไร่แม่นบ่ อยู่ไสนี่ตา
ท่งห้องมีล่ะ อ๋อ ห้วยใหญ่ ลำสัมผัส อยู่ติดลำสัมผัส
อ๋อ
ห้วยสัมผัส
ห้วยสัมผัส
ติดห้วยสัมผัส ได้ 70 กว่ากระสอบปีนี้
อ๋อ ได้ 70 กว่ากระสอบ ตาได้หลายจังซี่ ตาขายบ่หรือจังใด เอาเข้าไปใส่คือหลายแท้ <laughs> เอากินหมดบ่หรือกินบ่พอหรือจังใด คือเฮ็ดหลายแท้
กินบ่หมดก็ขายนั่นล่ะ
กินบ่หมดก็ขายแม่นบ่ เอาเงินไปฝากไว้แม่นบ่
เขาราคามันถูกปีนี้ เขาเดี๋ยวนี้เขาก็ 145 บาท วังหนึ่งขายถูกๆ หนึ่ง บ่ได้หลาย วัง
เออ
ก็ได้เงิน พอได้มาขายค่าไถค่าเกี่ยว
เออ พอได้เงินค่าไถค่าเกี่ยวติ
ค่าเกี่ยว เขาเกี่ยวไร่หนึ่งก็ 700 ค่าเกี่ยวไร่หนึ่ง 700
เออ ค่าเกี่ยวไร่หนึ่ง 700 เราเฮ็ดนาคุ้มบ่ตา ระหว่างการเฮ็ดนานี่ เฮอควรจะเปลี่ยนคิด ในระหว่างกำไรกับขาดทุนนี่ ควรจะเฮ็ดนาต่อบ่ สำหรับความคิดของตา
มันคือพื้นที่มันเฮ็ดอันอื่นบ่ได้ มันก็ต้องเฮ็ดนา กับพอได้กิน
ก็พอได้กิน
มีเหลือ เหลือแด่กับนี่ล่ะ เหลือแด่พอได้ใช้ได้จ่ายของมันนี่ล่ะ จริงๆ แล้วคันพื้นที่เฮาทำการเกษตรอย่างอื่นได้ เฮาก็เฮ็ด นี่มันพื้นที่นา มันเฮ็ดนาอย่างเดียว พื้นที่นาอย่างเดียว
แล้วนาโคกเลยตาเป็นจั่งใด
นาโคกก็อยู่จั่งซั่นล่ะ นาโคกก็ได้ อาจเฮ็ดการเกษตรได้ นาโคก มีหลายหม่อง เฮาก็สามารถเฮ็ด เปลี่ยนแปลงเฮ็ดการเกษตรได้
วันมื้อนี้มาคุยกับตา มาเล่นท่งนา มาเลี้ยงควายจ้ะ เบิ่งพระแสงอาทิตย์ยามเช้า มาถาม <laughs> ตาเฮ็ดนาจั่งใด พ่อของหมีนะพี่น้อง อันอยู่กรุงเทพฯ บ่ค่อยเห็นแสงอาทิตย์ดอก เบิ่ง ข่อยจะให้พวกเจ้าเบิ่ง เลี้ยงควายนะว่าซั่น เลี้ยงควาย ควายตาเพิ่งออกลูกแม่นบ่จ้ะ
เออ แล้วก็เกิดใหม่
เออ มากับหลานชาย
แล้วก็เกิดใหม่ได้ 4 วัน